ตรวจพบว่าติดเชื้อ HPV รักษายังไงครับ มีสาวๆหลายคนนะ ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็ตรวจหาเชื้อ HPV ตรงปากมดลูกพบว่าติดเชื้อนะครับ แล้วก็กังวลมากๆเลยนะ ก็เลยมาถามหมอว่า คุณหมอถ้าเกิดตรวจพบว่าติดเชื้อ HPV จะรักษายังไงคะ การรักษาเชื้อ HPV เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าไม่มียาทาน ไม่มียาฉีดนะครับ เราต้องทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง และร่างกายของเราจะกำจัดเชื้อไปได้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร่างกายจะกำจัดเชื้อได้ภายใน หนึ่ง ปีครับ แต่ว่าต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นการติดเชื้อที่สายพันธุ์ที่รุนแรงมากๆ เช่น สิบหก หรือ สิบแปด อันเนี้ยถ้าติดเชื้อ สอง สายพันธุ์เนี้ยสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่ง ต้องไปตรวจโดยการส่องกล้องปากมดลูกทันทีนะครับ เพราะคุณหมอเนี่ยจะต้องส่องกล้องไปดูครับ แล้วก็ดูว่าปากมดลูกเนี่ยปกติหรือเปล่า แล้วก็ถ้ามีความผิดปกติก็จะแงบเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจดูด้วยนะครับว่าเป็นมะเร็งไหม แต่ถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงน้อยกว่าครับ เช่น สามสิบเอ็ด สามสิบสาม สี่ห้าห้า สองห้าแปด พวกนี้เป็นสายพันธุ์ที่ไม่รุนแรงเท่า สิบหก สิบแปด อาจจะยังพอสังเกตอาการได้ ถ้ากรณีที่ตรวจไปแล้วเนี่ยไม่เจอเซลล์ผิดปกติ แล้วเจอการติดเชื้อของ HPV กลุ่มที่รุนแรงน้อยกว่าเหล่านี้ติดตามอาการได้นะครับ ให้ตรวจซ้ำอีกหนึ่งปี ก็มีโอกาสที่ร่างกายจะกำจัด แล้วก็หายไปเองได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดตรวจไปแล้วยังเจอซ้ำอีกในปีต่อไป อันนี้ต้องส่องกล้องปากมดลูก เหมือนการติดเชื้อสายพันธุ์ สิบหก สิบแปด แล้วนะครับ